สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยค่ะ คลิปที่แล้วป้าทำยำส้มโอ ที่จะไปถวายพระในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสิ้นปี ป้าจะไปวัดตั้งแต่เช้า ถวายภัตตาหารพระ แล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดค่ะ สวดมนต์ข้ามปีที่วัด นอนที่วัด แล้วพอรุ่งเช้าก็จะเป็นวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งป้าก็จะมีเมนูที่ไปถวายพระเช่นกัน และเมนูที่ป้าจะทำไปสำหรับวันขึ้นปีใหม่ก็คือนี่ค่ะ มัทฉะ แล้วก็นมสด จะเป็นเมนูเจลลี่มัทฉะนมสด ส่วนผสมค่ะ ผงเจลาติน ผงมัทฉะ น้ำผึ้ง แล้วก็นมสดค่ะ คนให้ผงมัทฉะละลายค่ะ หอมจัง ใส่น้ำผึ้งเพิ่มความหวานค่ะ นี่เป็นเจลาตินที่เราแช่น้ำเย็นไว้นะคะ คนให้ผงเจลาตินละลายค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็น รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้มัทฉะเยลลี่ของเราค่ะ เซ็ตตัวแข็งแล้วแล้วเรียบร้อย เห็นไหม ไปค่ะ เติมนมกัน จากการบีบดูนะคะนี่ จะเห็นว่ามันยังยุ่นยุ่นอยู่ค่ะ มันไม่ได้แข็งแบบเป็นวุ้นกรอบอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ทำมาจากผงเจลาติน มันก็เป็นเยลลี่ค่ะ มันก็จะนิ่มๆอย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มัทฉะเยลลี่ นมสดค่ะ เขียนฉลากติดเรียบร้อยค่ะ เขียนว่าเยลลี่ชาเขียวนมสดเพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราเอาเข้าตู้เย็นค่ะ แล้วพอพรุ่งนี้เราไปวัดนะคะ ก็เอาไปใส่ตู้เย็นที่วัดไว้ พอวันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เราก็เอาเยลลี่ของเราเนี่ยขึ้นโต๊ะถวายพระเลยนะคะ
มาอังเปา
ไหนชิมหน่อย
รสชาติตัวเองเหรอนะ
ปลาแดก
What?
เอาปลา วัดอะไรแดก ปลาแดกค่ะ ก็ไม่ก็นี่ไงคลิปล่าสุดน่ะมันคลิปยำส้มโอ
หนูอยู่ว่างๆหนูดูไอ้หอมนี่แม่ให้แม่แมวหน่อยอุ้ยฉีกเป็นมันออก
ทำอะไรเหรอวันนี้
อันนี้เป็นแบบ นมสดอะค่ะหนูทำมา
ทำมาเองเหรอ
ทำมาเองจากบ้านแล้วก็มาแช่ตู้เย็นแม่ชีแมวไว้ค่ะ
โอ้
เป็นเยลลี่ ชาเขียวนมสด
โอ้โห
แต่ว่ามัน
สีมันสวยจังเลย
ใช่ค่ะใช่มันเป็นสีชาเขียวมันก็จะหอมชาเขียวนิดนึง
ใช่ โอ้สาธุแม่คุณต้องสรรทำใจเนาะใจมันสั่งออกมาแบบนี้แบบนี้
ใจสั่งมา
ใช่ใจมันอยากทำมาใจมันแรงกว่าอะไรทั้งหมดเลย
ปีใหม่ที่สดชื่นเบิกบาน มีธรรมชาติต้อนรับปีใหม่ แสงแดดมีแสงอาวรมีเสียงนกเขา ธรรมชาติรอบๆตัวเรา น่ารื่นรมย์ ผ่อนคลายจิตใจ ครับ พระธรรมไตร ที่พระองค์ทรงตรัส พระรัตนตรัยสมบูรณ์ในโลก เป็นผู้ควรแก่การเคารพนอบน้อม เป็นผู้มีคุณที่จะเกื้อกูลแก่โลกทั้งปวง ข้าพระเจ้า ขอนอบน้อม พระสงฆ์เหล่านั้น ด้วยเสียงกล่าว อรหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พระ ผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระ อรหันต์ การุปาทานขันโธ ความยึดมั่น คือสิ่งที่ ปัจจัย ประสบกับความสำเร็จในการฝึกฝนตนเองและก็ในการประกอบอาชีพการงาน
มันมันว่าอะไรนะเรา ทีนี้เข้าใจยัง โอเค เดี๋ยวถ้าไม่มาก็ให้ปลาดุกกิน โอ้ หน้าตานางฟ้าทั้งหลาย อ่าหมดแล้ว
แต่จริงๆไม่ไป ขับรถไปคอนโด หาครีมอาบน้ำให้แม่แมวว่าจะให้ท่านท่าน เนี่ย
อันนั้นมันเป็ดเวลาห้องน้ำไม่ใช่ครีมอาบน้ำ
เอออันนี้ใกล้เคียง
<laughs> อันนั้นน้ำยาล้างหน้า เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เพราะพลังเงินยังไม่ไปมามามาเอาของได้
โอเค
เออมาทำพอดี
เดือนหน้าพวกเดือนหน้าอาจารย์ถึงอาจารย์เราตัวอยู่วัดนั้นสักห้าวันห้าวันเดียว เข้า มันเป็นเหตุที่ว่า โต เป็นโตเป็นสัตว์ของเรา ทีนี้ ทีนี้ เป็นโรคอะไรโรคเรา มีกินมันโตขึ้นเลยมันกินน้อย